ศุกร์สิบสาม อาถรรพ์ความเชื่อหรือความจริง เสาร์เล่าหลอน อี พี นี้ เราก็มีเรื่องของศุกร์สิบสามมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ทุกคนเชื่อเรื่องของศุกร์สิบสามกันมากน้อยแค่ไหนคะ เราเคยเรียนโรงเรียนคริสต์นะ พวกเขาค่อนข้างเชื่อเรื่องศุกร์สิบสามมากอยู่พอตัวเลยแหละ เพราะว่าวันศุกร์สิบสามสำหรับชาวคริสต์แล้ว ถือเป็นวันโชคร้ายตามความเชื่อของเขาค่ะ และที่กลายมาเป็นความเชื่อของคนทั้งโลก นั่นก็เพราะเชื่อมโยงกับตำนานความเชื่อเกี่ยวกับพระเยซูว่ามีคน สิบสาม คนได้ร่วมทานอาหารมื้อสุดท้ายกับพระเยซู ก่อนที่พระองค์จะถูกนำตัวไปตรึงบนไม้กางเขนในวันศุกร์ประเสริฐ และความเชื่อนี้เอง และความเชื่อนี้เองก็ได้ถูกสืบเนื่องตกทอดมาว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนที่ สิบสาม มานั่งทานอาหารร่วมโต๊ะเดียวกันแล้ว คนที่ลุกจากโต๊ะไปเป็นคนแรก คนนั้นจะต้องตาย แต่สำหรับประเทศไทยแล้ว สิบสาม ไม่ได้เป็นเลขอาถรรพ์แต่กลายเป็นเลขมงคลค่ะ อย่างชาวอียิปต์จะมองว่าเลข สิบสาม เป็นเลขมงคล เพราะตามโบราณเชื่อว่าชีวิตและวิญญาณของมนุษย์นั้นแบ่งเป็นขั้นเป็นตอน โดยแบ่งเป็นทั้งหมด สิบสอง ขั้น ส่วนขั้นที่ สิบสาม นั้นเป็นชีวิตนิรันดร์หลังความตาย ส่วนไทยแลนด์แดนนครของเรานั้น มองว่าเลข สิบสาม เป็นเลขมหาอุด โดยเชื่อว่าจะอุดสิ่งชั่วร้ายต่างๆได้ คือจะไม่รับรู้ถึงทวารทั้งเก้า ปิดทั้งหมดทุกช่องทาง เพื่อไม่ให้ได้ยินไม่ให้ได้เห็นในสิ่งที่ไม่ดี หรืออีกนัยหนึ่งก็คือจะอุดสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้เข้ามาหาเรานั่นเองค่ะ ว่าแต่ใครเคยเจอประสบการณ์หลอนๆในวันศุกร์สิบสามบ้างไหมคะ ถ้าเคยเจออย่าลืม inbox มาเล่าให้แอดมินฟังนะคะ